สวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
มาพบกับช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ อี พี ที่
หกสิบสี่แล้วครับ
มาชมเหรียญ
หลวงพ่อไปวัดกำแพงจอบรุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญหล่อครับผม
นะครับอาเตีย
ครับ
ผมขอให้ดูขอข้ามขั้นตอนนะ
ครับ
อันนี้คือหกสิบสาม
ครับผม
อันนี้คือหกสิบห้า
ครับ
ผมผมชี้ดูก่อนนะสามหกสี่หกห้าทำไมตรงข้ามขั้นตอนวันนี้
สี่ ครับ อืม
คือผมจะบอกว่าสีไม่เหมือนกันดังนั้นมวลสารมีผลใช่ไหมครับอาเตีย
มีผลนะ มีผล
การหล่อกับความร้อน
ใช่ครับ การหล่อหลอม ความร้อน แล้วก็อายุ
ครับ
นะ ความ ความที่มันโดน โดนแดด โดนฝนอะไรพวกนี้ มันก็เก่าเนี่ยนะ แล้วเกี่ยวกับการหล่อด้วยฮะ
ครับ
ก็มีส่วน
แล้ว องค์ที่หกสิบสี่เนี่ย
ครับ
เหี่ยวย่นมากอาเตีย
ครับ
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าหกสิบสี่ step แรกครับอาเตีย
ครับ อ่า เหรียญป้อไปจอบรุ่นแรกนะ เหรียญหล่อรุ่นนี้ ตำหนิพิมพ์อย่างที่ผมเสนอให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมอยู่ แล้วก็ต้องจำตำหนิพิมพ์ที่ผมบอกและให้ดูให้คล่องให้ชินตานะฮะ ตำหนิพิมพ์รุ่นแรกเนี้ยมันก็จะนะ ไอ้ตรงขอบเหรียญนะ ขอบเหรียญจะต้องมีเส้นหนึ่งเส้นนะฮะ มีเส้นเกินออกมานะ ขอบเหรียญจะต้องมี
เล็กๆอย่างนี้อาเตีย
นะเป็นเส้นเส้นต้องมี ต้องมีมาจากตำหนิพิมพ์นะ ตำหนิพิมพ์ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ต้องมาดูตรงข้อศอก แล้วก็ใต้รักแร้นะฮะ จะต้องมีจุดไข่ปลานะ นะ จุดไข่ปลาตรงนี้มีเสร็จปุ๊บก็ต้องมาดูตรงนี้หู หูจะสองข้างเนี่ยจะมีเนื้อเกินนะ ข้างละเม็ดนะ ต้องมีเนื้อเกิน เสร็จจากตรงหูมีเนื้อเกินเสร็จปุ๊บก็ต้องมาขึ้นมาตรงเหนือศีรษะนี่ก็ต้องมีเนื้อเกินเหมือนกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ
ครับ
มันมาจากมาจากพิมพ์นะ เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บลงมาหน่อยนึง ตรงนี้ข้างๆก็จะมีรอยบุ๋มนะ รอยบุ๋มจะมีตำหนิพิมพ์มีสองจุดนะ เกิดจากธรรมชาตินะของการหล่อนะ ไม่ใช่ทำขึ้นมานะ เป็นหล่อธรรมชาติของมันจะต้องเป็นอย่างนี้ เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็ต้องมีรอยเนื้อเกินมีสอง สองจุดนะ ตรงนี้จะมีสองจุดเป็นจุดจุดไข่ปลาของสองจุด
อันนี้บางมากนะครับเตี๋ย
ครับผม
รอยจุดผมให้ดูนิดนิดนึงนะ
ครับ จะมีรอยมีรอยจุด
อันนี้ชัด
การหล่อบางทีก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง
ครับแต่ต้องมี
ของมันก็ ต้องมีนะ เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็ต้องมาดูตรงร่องน้ำนี่ต้องมีนะ
ครับ
เส้นร่องน้ำเนี่ยมีทุกเหรียญต้องมี
ครับ
ร่องน้ำใต้ร่องน้ำตรงนี้จะมีเนื้อเกินเม็ดหนึ่ง
ครับ
ทุกเหรียญต้องมีเหมือนกันเป็นตำหนิพิมพ์
ครับ
เสร็จจากด้านหน้าตรงนี้หมดปุ๊บปุ๊บเรามาดูตรงหูปิง หูปิงจะต้องกินไปทางด้านซ้ายของเหรียญนิดนึงนะ
หูปิงใช่ไหมอาเตี๋ย
ใช่ มันเกิดจากการหล่อหล่อของแม่พิมพ์ฮะ กินด้านซ้ายของเหรียญ
อืม
ไม่ใช่การเชื่อมนะ
ครับ
มันจากการหล่อในตัว
การหล่อเนาะ
หล่อในตัวฮะ
อืม
นะครับ
แล้วก็เสร็จจากนั้นดู
เสร็จจากตรงนี้ เสร็จตรงนี้เรามาดูด้านข้างรอยประกบหล่อนะฮะ เนี่ยมันจะมีรอยเส้น เส้นรอยประกบหล่อ มันจะเป็นเส้นยาวเลยมันถึงหูปิงตรงนี้หล่อ
ครับ
ลงมาอีกด้านหนึ่ง ต้องคมชัดด้วยนะฮะ รอยเส้น รอยตำหนิเนี่ยต้องรอยหล่อเนี่ยต้องคมชัดด้วยนะฮะ นะครับเส้น
อืมนี่เราจะใบใช่ไหมอาเตี๋ย
เกินมาเขาก็ต้องตะไบฮะ
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวบาดมือนะครับ จากตรงนี้ปุ๊บมาดูด้านด้านหลังของเหรียญ ตำหนิด้านหลังเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ บางทีก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างบางทีก็เบลอนะจากการหล่อ
ครับ
การการหล่อของเหรียญนะ
ครับ
และได้ตำหนิมันก็ดูกอไก่กอไก่นั้นจะมีปากแหลมๆที่กอไก่
ครับ
นิดนึงนิดนึงเสร็จแล้ว
ถ้าส่องแล้วชัดจะเห็นนะอาเตีย
ครับและเสร็จจากตรงนี้ก็ลองดูตรงที่คือที่ระลึกเนี่ยตัวตัวที่เนี่ยจะมีเส้นซ้อนอยู่เส้นหนึ่งถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่าคล้ายสระเอือ
ครับ
เส้นซ้อนอย่างนี้ต้องมีเสร็จจากตรงนี้ก็ต้องมีตรงเลขสี่เลขสี่ไทยตรงหัวกลมๆเนี่ยจะมีเส้นซ้อนอยู่นิดนึงเส้นแตกนิดนึงตรงหัวกลมๆเนี่ย
ครับ
เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็ต้องดูขอบเหรียญจะต้องตั้ง
อืม
ขอบเหรียญทุกเหรียญของเหรียญรุ่นนี้
ครับ
รุ่นแรกเนี่ยนะ
ตั้งและบางนะอาเตีย
บางและคมเลยนะเสร็จแล้วแล้วข้างในเนื้อข้างในจะต้องบางแล้วต้องบุ๋มบุ๋มเหมือนกับ
ครับ
รอยมือกดนะฮะ
โอ้นี
ยุบ่เข้าไปเลยฮะ
เหี่ยวย่นเลยอาเตีย
เหี่ยวย่นเลยฮะทั้งเหี่ยวทั้งย่นนะฮะ
ครับ
เนื้อต้องเป็นอย่างนี้นะตึงไม่ได้นะฮะอย่าไปอย่าไปเช่าหานะ
มีนะอาเตียตึงบวม อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะ
อ่าตึงบวมอย่างนี้อย่าไปเช่าหานะครับนะครับนี่ให้ดูตัวอย่าง
นี่ตึงบวม
นะตึงและบวม
ใหญ่มากอันนี้
ครับนี่เราก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง
ให้ดูตัวอย่าง อ่ะคืออาเตียเช่ามาเพื่อเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับผมมาให้ดูว่าเหรียญแบบเป็นอย่างนี้แต่ว่าเหรียญแบบมีสวยกว่านี้ก็มีนะที่ที่ผมบอกว่าเขาเขาเอาเหรียญรุ่นแรกเนี่ยไปปั๊มปั๊มออกมาแต่มันตื้นอย่างเงี้ยนะตรงนี้มันจะตื้นลักษณะนี้มันจะตื้นแล้วตรงนี้มันก็จะตื้นจะไม่ไม่เด็ดเด็ดขึ้นมาใช่ไหมดูลักษณะเนี่ยมันจะตื้นถ้าดูคุณสังเกตให้ดีตรงนี้เขาเหี่ยวย่น
อืม อืม ครับ อ๋อ
ลึกคมลึก
ครับ
มีมิติอันนี้จะบาง ตื้นนะ
อืมบวมด้วยนะอาเตีย
นะ บวม นะ
เห็นชัดเจนเลย
นะตึงบวม
ครับ
นะครับนะอันนี้เราไม่เอา
อืม
เราต้องเช่าหาเหรียญรุ่นนี้
ครับ
นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ถือว่าอันเนี้ยชัดเจนนะเตีย
ครับผม
แล้วก็ทุกท่านเอาไว้เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
เอาไว้อีกหนึ่ง อี พี อีพีต่อไปจะมาพบกับ
ครับผม อี พี ที่
อี พี ที่หกสิบห้านะอาเตีย
ใช่ครับผม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกท่าน
ครับผม
วันนี้สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ